ค่ะ ก็คือวันแรกใช่ไหมคะที่เราจะไปกันเราจะไปวันที่
ครับ
วันศุกร์นะคะที่ เก้า สิงหาคมนะคะ
ครับ
วัดแรกเลยที่เราจะไปกันเป็นวัดอะไรคะเซฟู
วัดแรกที่เราจะไปเนี่ยเป็นวัดกัลยาณมิตรวร มหาวิหารนะครับนะอันเนี้ยวัดกัลยาณมิตรนะแล้วเราก็จะไปวัดสุทัศน์นะแล้วก็จะไปวัดเทพ
อื
นะ
ม สามวัด
วัดเทพศิรินทาวาสนะนะไม่ใช่เทพลีลาเราจะไป
ค่ะ
วัดเทพศิรินทาวาส
ก็คือยังอยู่ในโซนกรุงเทพนะคะวันแรกก็คือเราจะวนอยู่โซนนี้ก่อนนะคะ
ใช่ครับนะ
แต่แต่ละวัดแต่ละวัดก็คือเรามีการติดต่อเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะก็คือว่าเราแจ้งท่านแล้วแต่ละที่แต่ละที่ว่าเราจะไปถวายเทียนในวันที่
อ่านะ ว่าเราจะไปถวาย ใช่ครับ
เก้า สิงหาคมนะคะก็คือท่านใดสะดวกก็มา
อืมอันนี้วันแรกนะเก้าสิงหาเราสามวันคือเก้า
แล้ว ค่ะ
สิบ สิบเอ็ดนะครับติดกันเลยนะ
แล้วคือจะจะฟังซือผู้อธิบายว่าแล้วทำไมเราถึงเลือกสามวัดนี้
อ่าฮะแต่ละวัดมีความสำคัญที่ที่ไม่เหมือนกันนะ
นะคะ ใช่
วัดแรกที่เราไปอ่ะเรามาที่ที่วัดแรกที่เราไปนะวัดกัลยาณมิตรนะครับวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีความสำคัญ ในเรื่องของการถวายเทียนโดยตรงอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อโตซัมปอกงนะครับจะเน้นเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะ
อืม ใช่
มีสามองค์นะซัมปอกงมีสามองค์นะครับมีที่วัดกัลยานี้นะ
ค่ะ
ที่ที่กรุงเทพนี้นะครับแล้วก็ที่ฉะเชิงเทรา
อืมที่ฉะเชิงเทรา
แล้วก็มีที่อยุธยาวัดพนัญเชิงนะครับ สามองค์เนี้ยเราเคยพาไปแล้วนะ
ใช่
แต่ละคนไหว้ปุ๊บกลับมาก็มีความเจริญรุ่งเรืองต่างกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญในการจุดเทียนมันจะทำให้เกิดแสงสว่างนะกับหลวงพ่อโตนะอันนี้เราควรไปมากๆอันนี้คือความสำคัญของเรื่องของธุรกิจ การขอธุรกิจนะ
เน้นเรื่องธุรกิจเลยนะคะ
เน้นเน้นธุรกิจเลยนะครับวัดนี้นะ
ค่ะ แล้ววัดที่สองล่ะคะ
วัดที่สองคือวัดสุทัศน์นะ
วัดสุทัศน์
อะไรที่เราพาไปวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเนี่ยคือคือ คือวัดเนี่ยเป็นวัดหลวงนะชั้นเอกนะครับนะ
ค่ะ
แล้วเราติดต่อได้แล้วนะ
ใช่
เราก็จะเข้าไปถวายวัดนี้มีความสำคัญคือเป็นวัดประจำ รัชกาลที่แปด นะ
อ๋อประจำรัชกาลที่แปดนั่นเอง
เนื่องจากเลขแปด คือเลขแห่งมหา โชคลาภนะความเป็นมงคลโชคลาภ
ใช่บางที่เขาบอกว่าเขาเรียกอะไรนะเลข infinity เนาะแบบมีแบบไม่สิ้นสุดเลยนะคะเป็นแบบนั้น
ใช่นะครับนะ เราก็เลยเลือกวัดนี้เข้ามาด้วยนะครับเพื่อมาถวายนะครับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เต็มไปหมดนะแล้วที่นี่ก็มีภารกิจ นะผมมีภารกิจให้กับลูกศิษย์ นะถ้าใครอยากรู้ต้องตามไปร่วมบุญนะครับนะ
ค่ะ ไปร่วมทำภารกิจด้วยกันนะคะ
ใครเคยได้ยินเปรตวัดสุทัศน์นะ นี่นะครับเราจะได้ไปสัมผัสนะครับนะถึงบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงถึงแม้จะเป็นกลางวันก็ตาม
ค่ะ โอ้
นะครับนะ
วัดที่สามนะคะ
อ่าวัดที่สามคือวัดเทพศิรินทาวาสราชวรวิหารนะครับวัดนี้เป็น
ค่ะ
วัดที่ผมสนิทคุ้นเคยนะครับเพราะผมเรียนที่โรงเรียนเทพศิรินทร์
ก็คือก็เลยเลือกวัดนี้มา
ใช่ครับก็เลยเลือกที่วัดเทพมานะครับแต่วัดเทพเนี้ยที่ผม พามาตรงนี้นะครับ
อือฮึ
อยากให้ไปเนี่ยเพราะว่ามีความสำคัญตรงที่ว่ามีสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อเจริญนะใครไปไหว้จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะแล้วก็มีพระอริยะกลางกรุงท่านเจ้าคุณนอนะครับ
ค่ะ อ๋อชื่อฉันก็ดีเนาะ ค่ะ
อันนี้ก็ ผู้ที่ปฏิบัติสามารถไปไหว้องค์ท่านแล้วทำให้ฌานสมาธิสูงขึ้นได้นะครับ
อ๋ออันนี้ได้เรื่องฌานสมาธิด้วย
อ่าอันนี้ผมก็จะนำนะว่าจะต้องไหว้ยังไงแบบไหนเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆความเป็นมงคลเข้ามาหาตัวเรานะครับ
ค่ะ ก็คือว่าท่านใดที่สนใจนะคะก็คือจะร่วมเดินทางไปกับสำนักฟ้าดินเฉินจือเทียนตี้นะคะก็คือติดตามที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านหน้าที่นี้ได้เลยนะคะปกติแล้วของสำนักของเราเนี่ยคือเราไม่ได้แค่ถวายเทียนอย่างเดียวเนาะถ้าเกิดไปกับซือฟู่ซือฟู่นำไปนะคะถวายเทียนปุ๊บก็คือจะพาไปกราบพระด้วยแล้วก็มีการ เชิญพลังอะไรลงมาด้วยนะคะถ้า
ใช่ครับ
ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อว่า วันที่วัดที่วันที่สองเราจะไปวัดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเชิญชม
ใช่ครับอันนี้คือวันที่เก้านะ
อ่า
เดี๋ยวเราติดตามนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงวันที่สิบว่าเราจะไปอีกอีกสามวัดที่ไหนนะครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อลืมไปนิดนึงค่ะซือฟูถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่สะดวกมากรุงเทพก็สามารถฝากเสริมดวงได้เช่นกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดมีอะไรสงสัยอะไรก็สามารถแอดไลน์ คิว อาร์ Code ที่วางอยู่ข้างหน้านี้นะคะแล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะงั้น วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ
ครับ อี พีนี้เราลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันอีกอี
ค่ะแล้ว อ่าเดี๋ยวพบกันอีพี หน้า
พี หน้านะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ